พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 29 เมษายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณคาร์ลอส ดี ออทิส เปอร์โตริโก ในหัวข้อเรื่อง ที่นั่นเสมอ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 ถึง 7 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 ถึง 7 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 บัดนี้พระเจ้าผู้ได้สร้างท่านยาโคบ พระองค์ผู้ได้ทรงปั้นท่าน อิสราเอลตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อเจ้าเป็นของเรา คุณคาร์ลอส ดี เออร์ทิส เป็นพยานว่า
คุณป้าของดิฉันส่งสำเนาหนังสือคู่มือภาวนาห้องชั้นบนฉบับภาษาสเปนไปให้หลานสาว หลานชาย และเพื่อนๆของเธอเป็นประจำ โดยข้อคิดฝ่ายวิญญาณที่ส่งมานั้นเองที่ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้เรื่องของพระเยซูและการรักพระเจ้า ดิฉันเก็บสำเนาคู่มือภาวนาห้องชั้นบนที่คุณป้าส่งมาเอาไว้อย่างดี เมื่ออายุ 15 ปี ดิฉันแยกตัวออกมาจากครอบครัว เพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่เชื่อใจในตัวดิฉันเลย ดิฉันหยุดเรียนศิลปะ เพื่อที่จะได้ทำงานสามารถเลี้ยงตนเองได้ ในช่วงเวลานี้ ดิฉันเริ่มไปที่คริสตจักร แต่ในที่สุด ขณะที่พยายามบรรลุเป้าหมาย ดิฉันก็ออกจากคริสตจักร และเริ่มใช้ชีวิตแบบที่ไม่สนใจผู้คนรอบข้าง หลังจากนั้นประมาณ 7 ปี ดิฉันสำเร็จการศึกษาได้ในที่สุด แต่ดิฉันก็ยังไม่มีความสุข ดิฉันเริ่มประสบกับวิกฤตปัญหามากมาย ดังนั้น ดิฉันจึงกลับมาอ่านคู่มือภาวนาห้องชั้นบน ฉบับสำเนาที่มีอยู่อีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวที่ดิฉันกำลังเผชิญหน้านั้น ไม่ต่างกับสิ่งที่ถูกตีพิมพ์เมื่อนานมาแล้ว ในช่วงเวลานั้น ที่ดิฉันตระหนักว่าพระเจ้าสถิตที่นั่นเพื่อดิฉันเสมอ ตั้งแต่นั้นมาดิฉันได้กลับมาที่ชุมชนแห่งความเชื่อของดิฉัน และความปิติยินดีของดิฉันก็กลับมาเป็นเต็มเปี่ยมอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าสถิตในใจ ทรงนำทางชีวิตและความเชื่อ ดิฉันยังคงรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้า ที่แม้ว่าดิฉันจะล้มเหลว แต่พระเจ้าก็ยังทรงสถิตอยู่เคียงข้างดิฉัน ความรักของพระเจ้าสำแดงผ่านทางครอบครัว คริสตจักร และเรื่องราว ข้อคิดฝ่ายวิญญาณในคู่มือภาวนาห้องชั้นบนทุกวัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าจะทรงสถิตกับข้าพเจ้าตลอดการเดินทาง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กำลังมองหาชุมชนแห่งความเชื่อ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ยังคงซื่อสัตย์ต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะหลงไปจากพระองค์ โปรดเติมเต็มสติปัญญาของพระองค์ และให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกล้าที่จะวางใจในพระคุณแห่งความรอดของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ